ครับผม จะทดสอบให้ชมอีกหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อวานนี้ไม่ได้บินเลขศูนย์เลขแปดแล้วก็ไม่ได้ invert flip ให้ชมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนะฮะ canopy ก็ ผมเจาะให้ใหม่นะครับ ก็คือเจาะเพิ่มอีกรูนึงนะครับ มันจะได้ใส่หน้ากากง่ายๆนะครับผมนะฮะ มือซ้ายเหมือนเดิมนะครับ พอดี มันมีละอองฝนนะฮะ ก็เลยแปะสติกเกอร์ที่ท้าย gyro หน่อยหนึ่งนะครับ มัน เหมือนมีฝนหน่อยๆมันจะมีบ้างไม่มีบ้างนะฮะ หมุนสุดเสียงนะครับผมเอาถอยหลังหน่อย เร่งไปหนึ่งขีดนะครับ สูงพอใจคันเร่งไว้ตรงกลางนะครับ เมื่อวานนี้บินไม่ค่อยเต็มที่นะครับ อ่าดูนะครับ เห็นไหมครับ หมุนรอบตัวเองนะครับ บินเดินทางให้ดูนะครับผม ผมบินด้วยตัวเองนะครับ บินด้วยมือเราเองเลยนะครับ หลงก็ปล่อยมือนะครับผมนะหลงปล่อยมือ ล็อกตำแหน่งและล็อกความสูงแม่นยำเหมือนเดิมนะครับเร่งขึ้นไปครับจะ flip จะ invert นะครับขึ้นไปสูงๆหน่อยนะครับ สูงไปนะครับสูงไปอีกครับ สูงสูงไปเลยครับ ประมาณนี้นะครับให้เราคุ้นเคยก่อนนะครับสวิตช์ A นะครับ
มองไม่เห็นสวิตช์
อ่าไม่เห็นสวิตช์เนาะ ขึ้นเป็นลงลงเป็นขึ้นนะครับ ถ้า invert แล้วเนี่ยมันจะกลับทิศทางกันหมดเลยครับซ้ายขวาขวาซ้ายนะครับ โอ้ไม่ได้เล่นนานมาหลงเหมือนกันหมดเฮ้ย อ่าๆไหนนะ เดี๋ยวจะว่าเอ๊ะทำไมไม่เห็น flip ให้ชมเลย ได้นะฮะสำหรับฮอไซส์เล็กสี่ห้าศูนย์อย่างเงี้ยครับผมจะ invert ให้ชมนะครับ แต่ถ้าฮอใหญ่ไซส์ห้าร้อยขึ้นไปไม่ทำนะเพราะว่ามัน flip แรงมาก มัน มันอันตรายนะมันอันตราย เขย่านิดนึง เขย่านิดนึง อ่ะขึ้นไปดีกว่า อ่า ออกไปหน่อยนะครับ อ่า ทีนี้ต้องการ flip คืนก็สวิตช์ A เนี่ยครับ ดันคืนนะครับ เห็นไหมครับมัน flip แรงนะฮะก็ฟังก์ชันนี้จะเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้นะ ก็เดี๋ยวผมจะมาต่อด้วยบิน อัตโนมัติเลขแปดนะครับเดี๋ยวผมจะลงมาต่ำๆสักหน่อยนะครับ อ่าตัวเนี้ยครับ ฟังก์ชันบิน auto เลขแปดครับผม เมื่อวานไม่ได้บินให้ดูนะครับ ยกเลิกครับยกเลิกบิน auto เลขแปดครับ อ่าไปต่อเลยนะครับผม ไปไหนก็ไม่รู้ครับ ไปไกลมากครับ Home นะครับลงจอดอัตโนมัติครับ Return to Home นะครับ เอาให้จบฟังก์ชันเลยนะฮะ กับลำนี้นะครับผมกับ Tarot สี่ห้าศูนย์ Pro เอฟ บี แอล นะฮะ มาเองแล้วนะครับผม วิ ตะเลิดลูกตะเลิดไอ้ตะเลิด <laughs> ครับจากนี้ก็จะลงมาจอดเองในตำแหน่งที่ขึ้นนะครับอาจจะมีความคลาดเคลื่อนห่างจากจุดที่ลงจอดอ่าที่ที่ขึ้นไปประมาณหนึ่งเมตร นะครับไม่เกินหนึ่งเมตร ถ้า มันอันตรายจะชนต้นไม้หรืออะไรเนี่ยมือขวา มือขวาเราเปลี่ยนทิศทางการลงจอดได้นะครับ เปลี่ยนได้เลย นะเปลี่ยนได้เลยหรือแม้กระทั่งหันหาง นะครับหันเปลี่ยนทิศทางลงจอดได้เลยนะครับ อ่าแต่อย่างเดียวก็คือมันจะลงเราไม่สามารถทำให้ขึ้นได้นะครับ ถึงพื้นแล้วจะดับเอง เป็นไงครับโอเคไหมครับผม อ่าหลังจากที่คอปเตอร์ดับแล้วเนี่ยให้เรามาที่คำว่า stop แล้วก็มาที่คำว่า สาม ดี นะครับผมกับค่าโรงงานตามนี้นะครับก็จบทุกฟังก์ชันนะของพี่ลูกค้าโอเคนะครับผม ก็เดี๋ยวไปส่งให้สักครู่นะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ